สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Myo Myo So นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปขุดจิ้งหรีดครับผม ไปแบบเต็มระบบนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็เรากำลังไปอยู่นะครับ เราจะไปหารูจิ้งหรีดก่อนครับผม จะได้หรือไม่ได้ก็ไปดูกันเลยครับ รูจิ้งหรีดครับผม เราเจอรูหนึ่งแล้วครับผม เราจะขุดดูครับผม จะได้หรือไม่ได้ก็ดูกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เรากำลังขุดอยู่นะครับท่านผู้ชม จะได้หรือไม่ได้ก็ท่านผู้ชมก็รอดูกันเลยครับผม เราจะขุดต่อไปอีกนิดนึงครับผม ลงลึกมากเลยครับผม น่าจะ 2 เมตรแล้วครับผม ลงนี้ ไปขุดที่ไหนวะ สุดยอดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ย เจอแล้วครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับ ท่านผู้ชมดูดิครับ นี่ครับจิ้งหรีดครับผม ได้แล้วครับท่านผู้ชม ตัวหนึ่ง มีวะ นี่มีแค่ตัวเดียวครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ดูใกล้ๆนะครับผม โอ้โห จิ้งหรีดครับผม ได้แล้วครับท่านผู้ชม โคตรโหดเลยครับ เวลาเราจะจับก็ ถ้าเรากลัวมันจะกัดเราครับผม เราจะเอาดีประกบครับผม แล้วเราจะจับแบบนี้ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ได้แล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย มันจะบินไปไหน ชิบหายแล้ว บินแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย แดดๆ กูละ นี่กูไม่ได้หรอ นี่ครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับตัวหนึ่ง โอ้โห กว่าจะได้ตัวหนึ่งเนี่ยโคตรเหนื่อยแล้วครับผม สุดยอด สุดยอด นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราได้แล้วตัวหนึ่งครับผม สดๆ ร้อนๆ แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะไปกินครับผม สดๆ ร้อนๆ แล้วครับผม ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราขุดจิ้งหรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ในกระปุกก็น่าจะได้เยอะเหมือนกันครับผม ประมาณ 20 ตัว 30 ตัวก็ได้อยู่ครับผม ก่อนที่เราจะปิดคลิปก็ ผมจะไปกินให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สดๆ ร้อนๆ ครับผม ตัวหนึ่ง เก็บไปเด็ดๆ เลยครับผม ก่อนที่เราจะเกี่ยวเราจะไปล้างกันน้ำครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลยครับ บรรยากาศบ้านเราก็ดีมากเลยครับผม โคตรสวยเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม จิ้งหรีดครับผม ขุดมาทั้งวันเลยครับผม ได้แค่นี้ ประมาณ 20 ตัวครับผม เดี๋ยวผมจะหาเลือกตัวที่ดีๆที่สุดครับผม แล้วก็ผมจะกินสดๆร้อนๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอาตัวนี้เลยครับผม ขั้นตอนแรกก็คือเราจะล้างกันน้ำครับผม เราจะทำความสะอาดก่อนครับผม แล้วก็เราจะหั่นหัวครับผม ให้มันตายก่อนครับผม แล้วก็เราจะเทครับผม แล้วก็ปิดมาครับผม เราจะเอาออกครับผม แล้วก็ขี้นะครับ นี่ครับผม ขี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับผม ไหนวะ ไม่เจอแล้ว ตรงนี้ครับผม ขี้ เราจะเอาขี้ออกครับผม เนี่ยครับผม นี่ขี้จิ้งหรีดครับผม ตรงนี้ก็มีขี้นิดหน่อยครับผม เราจะเอาออกนะ เนี่ยท่านผู้ชม แล้วเราจะล้างกันน้ำอีกทีหนึ่งครับผม เราจะล้างให้สะอาดสะอาดเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เราทำความสะอาดจิ้งหรีดเสร็จแล้วครับผม มือผมก็จะสะอาดนิดหน่อยครับผม เนี่ย ผมจะกินให้ท่านผู้ชมดูสดๆร้อนๆแล้วครับผม อร่อยครับผม แซ่บเลยพี่น้อย เนี่ยครับผม กรอบนอกในครับผมเนี่ย จิ้งหรีดสดๆร้อนๆครับผม โคตรอร่อยครับผม อร่อยมากครับผม รสชาตินี่ใช้ได้เลยครับผม ถ้ากลับไปทอดนี่กรอบนอกในเลยครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับผม บ๊ายบาย